ข่าวประยุทธ์วันนี้ ประยุทธ์ในปีวัวดุฝ่าห้ามรสุมการเมืองปี 2564 การเมืองในศักราช 2564 ปีฉลูอาจจะไม่เป็นวัวเชื่องสำหรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่จะกลายเป็นวัวดุที่อาจจะแปลงร่างเป็นกระทิงดุวิ่งชนรัฐบาลทหารผสมพลเรือนสองภาระวาระที่จะเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองในปี 2564 1. ผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 กลายเป็นปัญหาที่ค้างคาจากปี 2563 ยังไม่มีท่าทีจะเบาบางลงไป คือปัจจัยการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ที่หวนกลับมาระบาดรอบใหม่ จากจุดเริ่มต้นการระบาดในจังหวัดสมุทรสาครลุกลามไปทั่วประเทศ หนักยิ่งกว่าการระบาดรอบแรก ผลสืบเนื่องที่ตามมาคืออาจทำให้เศรษฐกิจในปี 2564 นอกจากไม่สดใส ฟื้นตัวอาจยังติดลบ ถดถอยต่อเนื่อง แน่นอนว่าเอฟเฟกต์ที่ตามมาจากเศรษฐกิจถดถอย คือการตกงานของคนที่ตกงานอาจจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะหลังจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกแรก สิ่งที่เห็นตามมาก็คือโรงงานอุตสาหกรรมหลายส่วนยุติการผลิต ตามมาด้วยการตกงานและก็หลายโรงงานปิดตัวอย่างถาวร วิกฤตคนตกงานยังเป็นเรื่องใหญ่ วิกฤตโควิด -19 จึงกลายเป็นวิกฤตคู่ขนานกับวิกฤตเศรษฐกิจ เรื่องที่ 2 ก็คือวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งในปี 2564 ถูกยกให้เป็นวาระการเมืองแห่งปี เพราะหากการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังเดินเครื่องพิจารณาอยู่ในรัฐสภา ในการแก้ไขมาตรา 256 เพื่อนำไปสู่การมีสภาร่างรัฐธรรมนูญ เดินหน้าผ่านสภาไปได้ ต้องมีการทำมติเลือกตั้งสสรและเข้าสู่กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ แรงผลักทางการเมืองด้านนอกสภาจะไหลเข้ามาอยู่ในสภาระหว่างการขึ้นโครงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทว่าสถานการณ์ข้างต้นจะเดินไปตามโมเดลดังกล่าวได้ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เพื่อเปิดทางให้มีสสรจะต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาเสียก่อน แต่กลายเป็นว่ากระบวนการอาจไม่ได้จบลงง่ายๆ เพราะยังมีหลายประเด็นที่คณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่มีวิรัช สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนั่งเก้าอี้เป็นประธานนั้น ยังมีความเห็นไม่ลงรอย อาทิประเด็นจำนวนเสียงในการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่การประชุมรัฐสภา โดยค้านยืนยันว่าต้องให้แก้ไขง่ายก็คือกำหนดการขอแก้ไขเพิ่มเติมต้องมาจากสสจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสส50 คน หรือจากสสและสวจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ส่วนฝ่ายรัฐบาลและสวยืนยันว่าจะให้แก้ไขยากคือแก้จำนวนให้เป็น2ใน5ของทั้งสองสภาคือ150คนดังนั้นจึงมีพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยที่มีสสเกิน100เสียงที่พอจะยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เท่านั้น จำนวนสสรฝ่ายรัฐบาลบวกสวยืนยันสสร150มาจากการเลือกตั้งและสรรหา50คนตามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอไปแต่ฝ่ายค้านนำโดยเพื่อไทยก้าวไกลเห็นต่างและยืนยันว่าสสรจะต้องมาจากการเลือกตั้งจากประชาชน200คนเท่านั้น ที่น่าห่วงที่สุดก็คือประเด็นที่ถกเถียงกันว่ารัฐธรรมนูญ 2560 แก้ไขได้ทั้งฉบับได้หรือไม่หรือแก้ไขได้เฉพาะรายมาตราซึ่งประเด็นดังกล่าวไพบูลย์ นิติวันสสพรรคพลังประชารัฐและสมชายสวได้ยื่นญัตติต่อที่ประชุมรัฐสภาให้พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้แล้ว หรือแค่รอมติจากที่ประชุมว่าจะอนุมัติให้ส่งหรือไม่ให้ส่งเท่านั้นโดยจะมีความชัดเจนในกุมภาพันธ์ 2564 จุดชี้ขาดจะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้ง ในเรื่องถัดมาเริ่มต้นศักราช 2564 ในวันที่ 4 มกราคมวาระแรกที่ 6 พรรคร่วมฝ่ายค้านจะปิดห้องคุยกันที่พรรคเพื่อไทยคือเตรียมความพร้อมเปิดศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เบื้องต้นให้พรรคฝ่ายค้านแต่ละพรรคลิสต์รายรัฐมนตรีที่จะอภิปรายจากนั้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม 2564 จากนั้นประธานสภามีเวลาบรรจุวาระ 15 วันอภิปรายไม่ไว้วางใจกุมภาพันธ์ขีดเส้นก่อนสภาผู้แทนราษฎรปิดสมัยประชุม 28 กุมภาพันธ์ เป้าใหญ่อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลที่ต้องกำกับคณะรัฐมนตรีทั้งคณะนายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านโหมโรงศึกซักฟอกว่าแม้แต่รัฐบาลรวมถึงตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก หากเห็นข้อมูลก็จะต้องตกใจเช่นข้อผิดพลาดเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลคิดว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่กลับดำเนินการผิดพลาดรวมถึงมีการทุจริตแทนที่จะเป็นการกระตุ้นกลับเป็นการดึงเศรษฐกิจให้ถดถอยลงในส่วนของเรื่องนี้จะปังหรือเปรี้ยงหรือแค่ราคาคุยขึ้นอยู่กับฝีมือฝ่ายค้าน ปัญหาถัดมาเรื่องของการชุมนุมของขบวนการนักศึกษาเป็นอีกโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่จะต้องรับมือแม้ว่าช่วงปลายปี 2563 จะแผ่วลงไปบ้างสวนทางกับการถูกดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาต่างๆที่ตามมาเป็นหางว่าวแต่แกนนำม็อบราษฎรอย่างอานนท์ระบุว่าการชุมนุมในปี 2563 เป็นแค่โหมโรงแต่ของจริงจะอยู่ในปี 2564 การเคลื่อนไหวของกลุ่มในปีหน้าจะเป็นปีที่มีการชุมนุมที่เข้มข้นขึ้นกว่านี้ทั้งในส่วนเนื้อหาสาระทั้งสภาพจิตใจคนด้านเศรษฐกิจและการเมืองจะมารวมกันในปีหน้าทั้งหมดและยืนยันว่าข้อเรียกร้องยังคงเป็น3ข้อเช่นเดิมการชุมนุมในปีนี้เป็นเพียงการโหมโรงเท่านั้น เรื่องถัดมาเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศที่จะต้องต่อเนื่องมาจากการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 รวมไปถึงการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาและไฮไลท์อยู่ที่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่จะเป็นศึกการชิงเหลี่ยมระหว่างพรรคเพื่อไทยที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะส่งใคร นอกจากนี้ก็ยังต้องลุ้นกับพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเจ้าของแชมป์เก่าจะส่งใครลงชิงชัยเก้าอี้พ่อเมืองกทมแถมยังมีปัจจัยแทรกซ้อนเรื่องของการทำประชามติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในกรณีผ่านประชุมรัฐสภาโยงไปถึงการเลือกตั้งสสรซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้จัดการเลือกตั้งทั้งหมดโดยมีเงื่อนไขว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่ว่าระดับใดหรือการทำประชามติจะต้องเว้นระยะห่าง2เดือน เกมแก้ประชามติรัฐธรรมนูญเลือกตั้งสสรก็จะเป็นปัจจัยแทรกซ้อนของการเลือกตั้งท้องถิ่นได้เช่นกันทั้งหมดเป็น5วาระการเมืองร้อนปี 2564 ที่จะกลายเป็นวัวดุมิใช่วัวเชื่อง ส่งท้ายกันด้วยข่าวสารนะครับทางฝั่งของทักษิณกันบ้างทักษิณเอฟเฟกต์คดียุบเพื่อไทยปมไลฟ์สดเชียร์เลือกตั้งท้องถิ่น แม้ว่าการให้สัมภาษณ์ข้ามโลกของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้มากบารมีในหมู่พรรคเพื่อไทยครั้งล่าสุด จะเอ่ยปากบอกว่าพอการเมืองขอเวลาไปเลี้ยงหลานเมื่อถูกถามว่ายังมีคนในตระกูลชินที่จะเข้ามาลงเป็นผู้นำการเมืองอีกหรือไม่ทักษิณตอบว่าพอก่อนครับหัวเราะตอนนี้คงได้แต่ต้องร้องเพลงเจ็บนี้อีกนานเรื่องการเมืองนั้นผมแก่แล้ววัย 72 จะไปทำการเมืองอะไรอีกมีแต่ห่วงบ้านเมืองเท่านั้นเองแต่จะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่นั้นไม่ใช่ผมเป็นคนกำหนดผมไม่ได้เป็นคนกำหนด แม้ว่าทักษิณจะบอกในที่สาธารณะว่าพอก่อนครับแต่หากไล่เลียงสถานการณ์รอยร้าวในพรรคเพื่อไทยในช่วงปลายเดือนกันยายนจนถึงโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมันย่อมสวนทางกับคำว่าพอก่อนครับของทักษิณซะเหลือเกินโดยเฉพาะการตัดความสัมพันธ์ของคุณหญิงสุดารัตน์ ที่ลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคเพื่อไทยเตรียมที่จะไปตั้งพรรคเองทั้งที่อยู่ใกล้ชิดทักษิณมานานกว่า3ทศวรรษตามด้วยคีย์แมนการเมืองสายเจ้าแม่กทมหลายรายลาออกจากพรรคตามไป ติดตามข่าวกันต่อในชั่วโมงหน้าครับ